และที่สำคัญจะรู้ทันทีว่านางสวยด้วยมันนี่
คือทำไมสวยด้วยมันนี่คือศัลยกรรมเหรอ
นางไม่สนใจ ศัลยกรรมก็ส่วนหนึ่งหลังๆนางผอมแต่หลังๆเนี่ยนางบอกอยู่ว่าความรักอ่ะมันไม่มีหรอก
แต่ผอมลง
นางก็ต้องเสียเงินไม่ต่างจากกระเทยหรอก
ไหนสิไหน
จริงเหรอ
คนอย่างเธอ
สิ ไหนสิเมาส์
ว้าย
ดังไว้โน่นเลยดังไว้โน่นเลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสั
บ
สวัสดีค่ะพี่กิม
ดีค่ะ
กำลังเมา
คุณเจนนิเฟอร์คิม
พี่มันมากเลยฮะ
พี
สวัสดีอุ้ย่เรารักกัน
ที่อีนางมดดำพูดนี่มันเรื่อง
เดี๋ยว
คุณมดดำพิธีกร
จริงใช่ไหม
เมื่อ
คุณ
คุณ
กี้เนี่ย
มดดำอ่ะ
มดดำ
เมื่อกี้ก่อนจะเดินเข้ามาเนี่ยสับเละเลยนะพอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บรักกันเงี้ยเหรอ
ไม่ฉันรักกัน ฉันรักกัน
นางก็อย่างเงี้ยจังชอบอำ
สตอ อ่ะ
ชอบอำ
พี่คิมเชื่อในความรักหรือไม่
เชื่อค่ะว่ามันมีจริงเพราะว่าเห็นหลายๆครอบครัวอย่างโอ๋อย่างใครๆที่เขามีครอบครัวกันอย่างเงี้ย หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยคนอย่างหนุ่มยังมีความรักเลยลองคิดดู
ตัดภาพมาที่เราสองคนไม่ต้องไปอยู่กับอันนี้ก็มีแฟนแล้ว
เราก็เชื่อ
ไม่มี
และเราสองคนคุณมีแฟนไหม
อันแน่ ไม่มี
เคยเสียเงินให้ผู้ชายมากสุดเท่าไหร่
เอารวมหรือว่าเอาทีละคน
โอเวอร์ออ
เป็นล้าน
เป็นล้าน
อันนี้เรื่องจริงเหรอพี่ตอนแรกคิดว่าแค่พูดเล่นๆกัน
เป็นล้าน อุ้ยเมื่อกี้เธอจะล้มเหรอ
เป็นล้าน
เพราะอะไรอ่ะโอ๊ยอะไรอ่ะ
เชิญเลยค่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
แมวกวักค่ะแมวตุ๊ด
เชิญเลยค่ะ
เป็นแมวตุ๊ดกวัก
เซมาเซ
โอ้โหแล้วค่านอนเนาะ
อ้าวตายแล้ว
สวัสดีค่
สวัสดี
อ้าวนี่
ะ
ครับ
พิธีกรเหรอคะ อ๋อ เซมาเซ
นี่คืออะไรแมวกวักเหรอพี่
แมวกวักค่ะ
โอ้คืออะไร
กระเทยกวักค่ะ คนนี้เสียจากไหนคะ
เดี๋ยว
เสียเชิญค่ะ
เดี๋ยวนี้คุณกล้าลงทุนขนาดนี้